เมื่อคืนนี้ภาพที่เกิดขึ้นกับกรุงโซลของเกาหลีใต้ค่อนข้างจะสาหัสเลยทีเดียวนะคะจากปัญหาน้ำท่วมในระดับที่สูงมากสถานที่หลายแห่งเกิดวิกฤตค่ะนี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ 80 ปีน้ำท่วมครั้งใหญ่ในครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 7 คนและยังมีผู้สูญหายอีกอย่างน้อย 7 คนค่ะ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในกรุงโซลของเกาหลีใต้ค่ะที่หลายคนตื่นตกใจถนนหลายเส้นทางอุโมงค์ทางลอดสถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งต้องปิดให้ทำบริการนะคะเนื่องจากว่ามีน้ำทะลักเข้ามาในระดับที่สูงมาก นอกจากนี้กระแสไฟฟ้ายังดับด้วยนะคะซึ่งเป็นผลมาจากฝนที่ตกหนักเป็นประวัติการณ์ สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่าในช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาในเขตดองจักของกรุงโซลมีปริมาณน้ำฝน 141.5 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงถือเป็นปริมาณที่หนักที่สุดนับตั้งแต่ปี 1942 หรือในรอบ 80 ปีค่ะ ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 7 คนในจำนวนนี้รวมถึงคนที่อาศัยอยู่ในชั้นใต้ดินของอาคาร 3 คนและมีผู้สูญหายอีก 7 คน ยุนซอกยอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้มีคำสั่งให้ทางการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงและขอให้บริษัทเอกชนอนุญาตให้พนักงานยืดหยุ่นเวลาทำงานในวันอังคารนี้โดยระบุว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปมากกว่าชีวิตและความปลอดภัยค่ะ